แปลกแข่ง เอฟ ซี เจมิ่งคือกักแต่เนาะทำงอกทำงานดีๆบางทีล่ะพากันบอกจะนอกจะนายว่าปวดจีปวดโต๊ดแต่จึงมาหาเจมิ่งมาถ่ายรูปเจมิ่งมึงนี่ค่ะ เอฟ ซี เจมิ่งโอ้ยแปลกอีหลีค่ะก็กินตัวจริงเจมิ่งค่ะพากันลอยมาถ่ายรูปเจมิ่งเยอะแยะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ฮอดผู้จัดการผู้จัดการจะลอย
ผู้จัดการจะร้อยถ่ายรูปกับเจมิ่งค่ะ ตัวจริงเสียงจริงสวยไหมคะ
สวยมาก
ขอบคุณมากค่ะ ดูจาก เอฟ ซี เจมิ่งเยอะแยะเห็นเจมิ่งเข้ามาเที่ยวเลยแต่ดู เอฟ ซี เจมิ่งค่ะ อืม ถ่ายได้เลยค่ะ
ถ่ายได้สองนิ้วได้ไหม น่ารัก
ค่ะขอบคุณค่ะ จ้า
เนี่ยคือบอกว่าคือบอกนี่
โมมาโมมาก
อ๋อ
โมมาก โอ้ยตายกินเบิดบ่นอบักหลายหนึ่งโอ้ย เฮ้ยจะแสบคักเลย เสี้ยนหอนมากาสดเลยยันลวกปากเลยโอ้ยจะแสบแม่งค่ะบางทีค่ะเอ้ย ข้าวผัดรวมเม็ดน่าอร่อยมากค่ะ อืมโอ้ยบีบหน้าใส่บ่ล่ะตายไปจะสมไปบ่เนี่ย โอ้ยโอ้ย เออ เลยเนาะ
เออแม่มาแล้วแม่มาแล้ว มันหลักเขาใครเจ้ามาลักไก่ไป มาตีมือ
นี่ไปเด้อระวังเด้อ ลูกเขาไม่เป็นบ้าที่เจ้าเอาเด้อห้วย
กินหอยจะค่ำเขาเนี่ย หลายสองเนี่ย รักเขาเนี่ย
นี่ก็ว่าวันกูได้ไม่เจ้าลูกรักไอ้ไอ้
อ๋อ เอาป่ะ
ถ้าแม่นบักน้อยๆบ่นำเพ้อย้านไหม
โอ้ย ดีอันตรายเด้อ
เออแม่น
เปิดไว้ก็มันเสียนหอนแนวก็ปิดไว้เปลี่ยนเครื่องใหม่นั่น
เปิดอยู่หมดคืนสอดแจ้งพุ่นเลย บ่แม่นธรรมดา
มันบางคนก็หอนก็ควรพัดลมเนาะ มันคือกันในสมัยสมัยก็เปิดแต่พัดลมแล้วไม่พัดลมนอนบ่หลับเด้อ
เออ แม่น
ขนาดหน้าหนาวก็ยังเปิดพัดลมเว้ย
หนาวก็ยังเปิดห่มบ่ห่ม ถ้าปิดก็คือจั่งบ่บ่บ่ แป๊บเดียวไม่ถึงยี่สิบนาทีเจ๊เหม่งทำ
ถึงหนึ่งชั่วโมงเกข้าวเดียวยังวะ
เสร็จแล้วยี่สิบเอ้ยสี่เครื่อง
สี่เครื่อง ไอ้เกวดเร็วยังวะ สั่งสิรับปากว่าสิมาเอากินในใจผมก็มาเลยนะ รับปากมาก็มาจริงๆ ไม่ได้โกหกลูกใครโกรธเรานะคะพูดจริงมาจริงถ้ายากลำบากก็ไม่ได้มาจ้ะ เสร็จแล้วเครื่องใหญ่เครื่องเล็กก็เสร็จหมดทั้งสี่เครื่องแล้วจ้า ทำแป๊บเดียวไม่ยืดยากเลยจ้ะ ประกอบก็ไม่ยากนะคะบางคนประกอบไม่เป็นขอบมันก็หักทิ้งเม็ด ดูค่ะเจ๊มิ่งประกอบแป๊บเดียวเสร็จแล้ว ติดแล้วดูจ้ะฝีมือเจ๊มิ่งเก่งไหมคะ